ดารณีค้าไม้สวัสดีค่ะ ลูกค้าอยากเปลี่ยนบานหน้าบ้านนะคะ ให้เป็นบานไม้นะคะ งานนี้นะคะเป็นไม้ของลูกค้าเองนะคะ ไม้ลูกค้าเป็นไม้สักนะคะ ซึ่งนำมาให้เราทำนะคะ ตามแบบที่ลูกค้าต้องการ และนี่ก็จะเป็นแบบที่ลูกค้าต้องการนะคะ ก็จะเป็นบานเลื่อนนะคะสองรางนะคะ อ่ารางที่สองนะคะจะเป็นบานมุ้งลวดนะคะ งานนี้ลูกค้าจะมีค่าใช้จ่ายส่วนต่างนะคะ ก็จะเป็นค่าสร้างบานสร้างวงกบนะคะ แล้วก็ค่าติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆนะคะ รวมถึงค่าถอดบานเก่าของลูกค้านะคะ แล้วก็ค่าติดตั้งบานใหม่ด้วยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นผลงานการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ถูกใจลูกค้ามากๆเลยค่ะ